สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องป้องปาย กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
มันเป็นอะไรวะมันไทยนะ
มีอะไรเมนูละมกหน่อไม้ใช่ไหม
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวกับน้องไส้ใหญ่พี่น้อง
กินข้าวบ่ายทำกันได้บ่แม่นข้าวเที่ยงเนาะ
ข้าวบ่ายแล้วนี่มันบ่ายโมงแล้วเลยนะ
บ่ายโมงเลยนะ
กินข้าวมันไก่
แล้วจะกินอะไรนี่
แกงนกอีกบ่
เออแกงนกย่างอยู่
ถ้าได้มกหน่อไม้วะ
จักไม่ไป
ได้7 คน เป็นว่าสิเอาจัก10เอาว่าอุ้ยบ่เอา10หาโลดว่ะ10พอกระเทินแล้วบางยังบ่ทันแตะจากโคก
มื่นบ่
มันเหมือนอย่างนี้ได้กระเจียวกัน
โทรมาถามอาแล้วว่าฝนสิตกอีหลีมันเดี๋ยวนี้มันก็สิอีหลีมื้อนี้นะ
มันตกบ่มื้อเช้านี่นะ จะระบุมือว่าฝนตก
เอ้า
ฮะ บ่กินทีนะนะ โอ้แกงหนกคนว่าจะหัว
<laughs> ใครไปกินแกงหนกลุงเบิดปิ้งกบด้วยสะ ปิ้งกบคือมีอยู่
พี่กบนะซ้ายพี่กบเขาก็กินล่ะ
วางเข้าไป น้องของไผ่ยังมีอยู่เลย
ก่อน
กินกับอีน้
ไปมาแทงกูวะ
ก่อน
ไผ่มาแหย่กูวะ เห็นปากบ่
ำกินกบเรือแต่ หนังมันก็อีหนังก็กินแล้วคนละหนัง
เออมันมาเด็กหน่อย 2 ตัวนะ
มันหิวเขา
มันหิวข้าวแล้วฮะ
เอาบ่กินใช่บ่
มันเห็นยังอยู่
ใช่น้ำน้ำ
โอ้
น้ำห้ามอย่าไปหาตีห้าม น้องน้ำไม่กินข้าวปะลูก
ก็บ่กินใช่บ่
น้ำจ๋า ไม่ไปหาพ่อเหรอ
ยังบ่ทันแล้วจิ
รอปั่น
เอาไปแล้วไปแล้ว
โอเคนี่กรุณาไปทิมทักยาเนี่ยนี่อะกินอะไรจะทิมจะขว้างไรนมนะ
ใครกิน
ข้าวมันไก่เชโน่บ่
อย่าเฮ็ด
มาสร้างกับข้าวมันไก่ดิ
ไป
อืม แซ่บ
กูซื้อมาหน่อยแต่เฮ้ย
อืม
กล่องเดียวโอ้หมอนี่
รสชาติน้ำจิ้มมันแบบ
ชื่อไอ้บักอันนี้ชื่อ
เออ
รสชาติน้ำจิ้มกรุงเทพนั่นแหละ
ให้ดูนั่น
จะว่ามาจากกรุงเทพไปจากสนะ
บ่แต่เก่า
อยู่คุณยายรวยกันกำลังแกงหน่อไม้ครับ
ลายอยู่ได้อินเจ้านี่ มันมีเขามันไก่เขาขาหมูมีเบิด
แต่เก่ามันบ่ได้เป็นอย่างนี้
จะว่าไม่ค่ามาจากกรุงเทพไปจากสนะ
น้ำจิ้มนะ เออแต่เก่าบ่แซ่บบ่ แต่เก่าน้ำจิ้มบ่แซ่บเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ก็เปลี่ยนใหม่
สูตรมาจากกรุงเทพ
เก่าเอาน้ำจิ้มไก่แม่ปลานอมอะไรมาให้
เออแม่นแล้วเนาะไปกินตอนนั้นเนาะ
อันนี้สูตรเขาเองเนี่ย
เอาล่ะ
ก็เปลี่ยน
ใช่ไหมกับสื่อสูตรมา
พัฒนาขึ้น
หนาวหนาวยังไปอาบน้ำ
แต่ก็เห็นร้านน้ำไปแต่แซ่บเลยมื้อเช้า
หน้าหนามันต้องเห็นเหนียวๆนิดหนึ่ง
แม่น
แล้วแป้ง
อ่ากินข้าว
หักแป้งอยู่บ้านเฮามันบ่คักปานใด
อืม
ไปซื้อมาเห็นนะใส่แป้งจนเต็มถ้วยยังบ่เห็นเอเละอยู่
บอกของเขาน่ะตีแป้งจนละเละนะ
ใส่บ่ใส่ในแป้งอยู่พุ่นนะใส่ในหนึ่งมันก็เหนียวโลด
ระวังมันโยนเกิบคุณมาใส่ผ้าขาวเด้อ คุณ
อืม
ร้านคูณ
เบิ่งเสียดมุง
มานี่มานี่ เฮ้ยมีปี้กบไหมตรงนั้นอ่ะ
เอาล่ะ
เอามา
กินไว้กินไว้
แล้วใครกินตัวมันล่ะ
พวกเป็นคนเขาได้กินยังเหรอเนาะ
ขอบคุณเขาอย่างเดียวพอ
กบตายอีกต่างหาก
นี่นี่เห็นด้วย
ชื่ออะไรครับ
ไหนพี่แก้มนะ
เอาแต่ แบ่งเอามาดิ
โลเนี่ยแล้ว
โลละร้อย
ตีมันหล่นอ่ะ
กูก็จะเด็ดมันบ่ตายง่ายแล้ว
จะไปกินข้าวได้ไหม
เป็นโลละร้อยก็ซื้อมาไว้กินก็
ในทางนะแม่บอกอ้วนเอาหายมาคืน
กบพูด
อยู่พุ่นโลละแสน มันกี่มือมาใส่ใส่เดียว
โลละแสนบ่พอกบเขาซื้อมาเห็นบ่ บ่พอ2 ชั่วโมง
ตาย
เอ็กซ์บอลเล่นะ
เขา
มันเป็นอันนั้นเนาะ
ลายมือ
มันเป็นอย่างว่าแบบ
ครั้งว่าลายมือ
มันเหงาบ่
มีครั้งว่าลายมือมันเงา
น้ำอยู่ประกันมันเนาะ
ตัวเงาครับ
ใส่ ยันใหม่ถือ
มันลายมือ
มันเต็งกันหลายบ่ มันเละมันเต็งกันแหละมันหลาย
มันถ่านะเองเนาะ
อืม
มันแม่นถูกมือตัวเองมั้ง
โอ้ย
มึงยา
ถูก
กูว่าที่ นี่
จาก
มันตากแล้วนะ
หยุด
กูจะตีมึง
เงียบเดี๋ยวนี้
บอกโชว์เลย คนมันจะถูก
ดื้อได้ของมือยังไม่ได้อยากสัก
อืม
จักประเด็นแนวให้มา
อันนี้คือประตูใส่โลด
นี่ มาคุณตัวนี้
ว้าย ประตูสิมนนั่นเต้แถวเฮือน
มาคุณมาครับบ่
อ้อ
ฮะ
ยังบ่นี่นะคั่วหมูใช่บ่ อ้อมบ่นี่
แล้วเอิญว่าอ่อมนะ
เราเกี่ยวแล้วเราจะมาใส่หน้าน้องเต้ระวังตานะ
ยังบ่แล้วบ่
กลับไปบอกกับอาหารว่า บอกแม่เพ่นทำมันตามเด้อวะ
ตอนนี้ได้คนแล้วก็
โอเค
เจ้าชิปบ่
เอาลูก
3,000
ใส่ใส่ เปลี่ยนมันนั่นเลย
สิบคน 15 คน มันมีเงินอยู่3,000สิบซื้อยังกินบ่เฮ้ย
ใคร
อาหาร หาคนก็ยากยากเด้อ
โอ้ยบ่ายไม่ได้จะคน
เกี่ยวข้องกัน ตำรวจบ่ได้ตั้งด่านแต่มันน่ะ
เสียบอะไร
ถ้ามัน
จังหวะ
บ่มีเส้นนี้อาจสินะ
ตั้ง
ทางเข้าสวรรค์
ถ้ามันตั้งก็เสียเงินแล้วนะเหยียบ เจ้ามันไปตั้งอยู่ตรงบางแง่บ่จ๊ะ
พากับเมื่อหรือเปล่า
มันตั้งอยู่ตรงบางแง่เป็นยังเราขาก็ออกมา
ลงมาก็เห็นตัว
เอามาแต่เช้า
บ่เอามาเลี้ยงอีหม้อลูกอีตามนมเนี่ย
อย่ามันสิไกล
เดี๋ยวนะแปดโมงปลายโมงแล้ว
มันอยู่แต่ในเฮือน
ไปมันจะอยู่มาเห็นมันเครื่องเขาเหมือนมันตาย
ดูจีอับ
มากำลังอันนั้น
มันอยู่แต่ในเฮือน เห็ดประตูไว้แล้ว
ตู้มันออกข้างหลังนี่ค่ะบริษัทนา
เอาใส่ตำหนังแบบนี้เลยเฮ้ย
ก็เลี้ยงเพราะมันตายซื่อเนาะ เลี้ยงเสียเขาเสียน้ำ
มาในแต่ละโตนะก็
ชาไทยเด้บักใหญ่นี่ตายสิว่าจั่งซั้น
ซาไทยนะมันบ่ได้โดดเหยียบมันโซ่ บักบัก
โซ่แล้วผู้เจ้าบ่เบิ่ง
บักอันนี้พูด โดดต่ำนะบักจอแจ๊ะพอ
มันใหญ่มาแล้วมันออกหนทาง
หืม
ไปตามไป
ก็มาเหือนน่ะ นี่เลย
อีพอเลี้ยงมาน่ะคุณกูโตนะ แบบมันรุ่นพวกนี้มีแต่ บอกขำเลย
ตาย อืม
เลี้ยงมาในเฮือนน่ะบ่มีหยังดอก
ไปหรือเปล่า
มีแต่รถเหยียบ มาเบิดแล้วมา โอ้เขาเลยว่าเฮ็ดอันนี้อันห้างไม้นี่
เอาเฮ็ดบดบ่
เขาว่าเฮ็ดบดเนาะ
อืม
เขาบ่ได้เบิ่งเนาะในนาน
เราเต็มคอนอยู่จ้ะ
ย่างไปย่างมาเมื่อย มันไม่ลองอย่างเราก็ยาย
สร้างเฮ็ดอันนั้นให้หน่อยเด้อ แคสิโนนี่สิบ่มีบ่เนาะ เฮ็ดคอนขาวนะ จะมาปลูก
เฮ็ดหยัง
แล้วจะเอาหูให้เบิ่งเนาะ
เฮ็ดคอนข้าวแกงตามตลาดนัดน่ะ
เสียเฮ็ด
อืม ดอกนิดหน่อยนะ
มันแม่นเสื้อ มันเป็นก้อน
บ่เห็นแต่เขาขายในเฟซนะบ่
อืม จะเซโนนะซิมีดอก เป็นก้อน เป็นก้อนแบบคือเห็ดนางฟ้านี่แล้ว ที่เขาจะมันหยอดใส่ค้อนเหรอวะเห็ดพวกแบบนี้เหรอเห็ดค้อน เดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้ว
อยากไปค้อนแล้วในเฮือนกับปลูกกัน ออกคัก ขอน ขอนนั่น ขอนม่วง
อืม
ขอนดอกบนแล้วก็เบิดเลย
มาในเฮือนมากัน
ไปบอกแป๊บจี้เห็นเด้
ตอนในเฮือน
บ่ได้ไปซ้าย
ค่ะ ไปหาจะจี้ผู้สาว
มันเถาแล้ว
ไป
อืม
มาจับเราไปหากินแต่ในหนทางขวมไปขวมมา ได้
อืม
มาใช่แสน
สมควรอยู่มึงนี่ก็ได้
โมเมนมา
อากาศมันเห็นยังกับบ่ได้เนี่ยบ่โอ้ย
โมเมนมาประดับบ่
เออ
น่ะ
มันอยู่มากินมันอยู่พี่เบิ้ลละมาน่ะ
มันได้กิน
อืม
เอาล่ะ
จับขึ้นจับใส่รถเมื่อฮะ
อืมมาแล้ว
ตัวนี้นะ มันจะอยู่จ้ะ
โอ้ย
อยู่พวกมันหู
มาแล้ว
อืม
งามเลย คนมันเหลี่ยมมันเกลียด
พอดีมาเป็นหมู่กับหมาตัวน่ะ มาเถอะอีบ่นี่
ที่บอกอีดำก็แม่ว่าพอไอ้ลาเจ้าเมื่อเด้อเคยมามึงนะมาอยู่เฮือนกูอีกล่ะ
อืมบ่ได้บอกมันเอาเมื่อจังบอก
มาเชียเลย
เมื่อบ่มาอยู่บ้านมาแง้วน่ะ ฮะ
<laughs>
กลางคืนก็มาหาเห่าหาโฮจะเขาเฮือนจะเขาหา
อันนี้ได้
เออ
พอดีมันขึ้นไปนอนเทิงเฮือน ทางเงือพุ่น
ขี้เหือกินหูเลยครับ
มันเคยนั่น
มันกินลิ้นอาการไปตาสีดูแต่บอกแป๊บสีจ้ะ
ดูข้างไหนมันกับไฟอยู่ เขามาคอยได้ไป
มีผู้ให้อยู่มากินมันเลยบ่ไปบ่
คันบ่เลี้ยงมันบ่มีหมาเห่าเดือด เอ
เออ้
ย
เห็นบ่ไม้ดาวนะบัวแต่คนเข้าไปมันเห่าโลด
เห่าเลยอันนี้ก็ได้หมาตัวตายให้เห่าค่ะ
บ่เห่าแต่ลูกบักสร้างแล้ว สีดำ มันเฉาแล้ว
เหี้ยละบาด
เขาเห็นยังเนี่ย หึ
มันมีต้มมาม่าอีกแล้ว
ต้มในสาย มีเต้าบ่
เดี๋ยวมันห่อนี่แล้ว น้ำ เอาน้ำให้บ่าวกินหน่อย
มันได้ของเด็กมันใหม่
น้ำตู้เย็นนะครับ น้ำเย็น ค่ะ ตู้เย็นค่ะ แก้วน้ำเด้อ พอดีบักโนไปเขากับบักโนเนาะ <laughs> มาหาได้เจียวใหม่บ่ หึ อมขาวไง
เด้เดี๋ยว เปิดเน็ตบ่นี่นะ เอา
มันก็ไม่แซ่บนะ มันหมักบ่
ไปหมดนะ
แม่ยิ่งบ่ มองไปบ่ ลาเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีอร่อยมากเลย
บ่มักปานใด